จะเกิดอะไรขึ้นครับพี่น้อง เมื่อคุณดันไปขโมยของในบ้านฮันมะ ยูจิโร่
ใน
ยูจิโร่แมนชั่น
ไอเด็กอวดดี
ยูจิโร่แมนชั่นเกมที่เปิดให้เล่นฟรีผ่าน Steam เป็นเกมแนวเล่นคนเดียว มุมมองบุคคลที่ หนึ่ง โดยจะเกิดอะไรขึ้น ถ้าคุณได้รับบทบาทเป็นหัวขโมย หลังจากขโมยของบ้านเล็กบ้านน้อย จนคุณดันก้าวขาเข้าไปยังคฤหาสน์แห่งหนึ่ง แต่หารู้ไหมว่าคฤหาสน์ดังกล่าวที่ก้าวขาเข้าไป เป็นของผู้ชายที่ได้ชื่อว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกฮันมะ ยูจิโร่คุณจะขโมยของจากคฤหาสน์ของเขา และออกไปอย่างมีลมหายใจได้หรือไม่ โดยผู้เล่นเข้าใจการควบคุมได้ไม่ยาก ตัวเกมเน้นให้ผู้เล่นวิ่ง ซ่อน หรือตาย ผู้พัฒนามีการเพิ่มความท้าทายให้กับผู้เล่น ถ้าผู้เล่นสามารถขโมยของจากคฤหาสน์ของยูจิโร่ได้ทั้งหมด ยูจิโร่จะรวดเร็วและเกมจะยากขึ้น แถมตัวเกมยังมีฉากจบที่หลากหลาย และมีฉากจบที่ซ่อนลับไว้อีกด้วย โดยฮันมะ ยูจิโร่เป็นตัวละครจากการ์ตูนบากิ ผลงานการเขียนของเคซุเกะ อิตางากิ เปิดตัวครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด หลังจากนั้นก็มีอีกหลายภาคตามมา และได้รับการดัดแปลงเป็นอนิเมะด้วย